ครับสวัสดีครับวันนี้บรรยากาศครึมกว่าครึมก้นวันที่สิบพฤศจิกายนปอดซอสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ปอบกับคนทำสวนไร่ลุงนันท์ สวนชมรมเกษตรแนวใหม่นะครับเรามาแลกกันเรื่องต่อมาอีกครั้งนะครับวันนี้ ป้านมาห้าวัน ครับ ป้านมาห้าวันในการที่ลงทุ่งเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราป้านมาห้าวันแล้วนะครับดูยอดนะครับ ดูยอดของมันจะงามเอาขึ้นมาเป็นเรื่อยๆนะครับ ตามลำดับขั้นตอน อันนี้วันที่ห้าเหมือนกันนะครับเพราะอันนี้มาได้สามสี่วันเองนะครับอันนี้ ประมาณสามสี่วันนะครับอยู่สเปะสปะนะครับยังไม่ห้าม ยังไม่ก่อนห้ามตาติควร กับอันนี้ก่อนนะครับอันนี้ก่อน นี่คือแนวทางวิธีไหม ในการทำ เกษตรแบบผสมผสาน มีทางเลือกอีกมากมาย พืชไร่ตัวไหนที่เป็นพืช ดังในท้องตลาดหรือพืชอ้วนกระแสตามกระแสก็แล้วแต่พี่น้องครับเราก็รีบช่วยโอกาสทำ นะครับ ก่อนที่เขาจากเราไป ไม่ใช่จากปันปืนนะครับจากในเรื่องของการ เพื่อนก็ทำไปก่อนรวยไปก่อนแล้วก็หยุดกันแล้วเรายังไม่ได้ทำเราแค่เริ่มต้น นะครับพืชกระท่อม ที่ไร่ลุงนันท์นะวันนี้นะครับเราก็ทำ แบบ ซ่องปังก็มีนะครับ ก็เรียกว่าแบบซ่องกิ่ง ไอ้เน้นกันเลยตาแจงไปเลยนะครับ วันนี้เราทำพืช กระท่อมแนวทางทิศทางไม่เพื่อการเกษตร ที่ไปได้มากหน่อยแค่ไหนนั้นก็ พี่น้องลองทำกันเลยนะครับ ไม่ใช่ขาดทุนไรพี่น้องครับลงไปในดินไม่ใช่นักดินไม่ใช่นักว่าเรานะครับตัวตีนนักแผ่นดิน ทำให้เขานักแผ่นดินผลผลิต ประโยชน์ ก็มาถึงตัวพี่น้องเกษตรกร ก็นี่ นะครับลุงนั่นก็แก่เริ่มต้นนะครับวันนี้แก่เริ่มต้น ในการทำพืชกระท่อม นะครับลุงนั่นก็ทำในเรื่องของการปัก จำกิ่งก็เรียกว่าเน็บยอดนะครับเน็บยอดนะครับเราก็มาเล่นในเรื่องของการที่เพาะ นะครับอันนี้ก็เพาะเมล็ดไว้ นะครับ นี่ครับเราการทำเมล็ด กับไล่โคมไล่ตาทีเดียวอันนี้คือการทดลองนะครับแบบอยู่ปนีก่อนนะครับอพอเริ่มขึ้นก็มี นะครับขึ้นแล้วก็ยังนะครับ อันนี้คือการทดลอง ยังไม่ได้ทำโรงให้เป็นมาตรฐานที่นะครับอันนี้คือการ ทดลองก่อนว่าฝีมือเองทำได้มากน้อยแค่ไหนเราก็อย่าลองให้มากก่อนนะครับนิดๆก่อน เดี๋ยวจะเสียใจปันนะครับอันนี้ก็ใจอันนี้มันก็ยังนะครับ แกเริ่มต้นของการเริ่มทำงานในเรื่องของพืชกระท่อมนะครับ อันนี้จะแหละไม่ก็เห็นมันจะแหลกๆอยู่เลยนะครับ เราทดลองในการทำเป็นครั้งแรกกันนะพี่น้องครับลองทำเลยนะครับไม่มีใครที่ว่าอีทำแล้ว มาตรฐานเกินไปนะครับหรือว่าช่วยรู้นะมันจะมีการลองผิดลองถูกกันในเรื่องของ การทำงานนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรนะครับ เมื่อปิดแล้วเราก็แก้ไขนะครับทำไม่ได้นะครับ ไม่มีใครที่เป็น อาจารย์มาก่อนนะครับเป็นมือไม้กันมาทุกคน ครับเหมือนกับเรากลับรถนะครับอาจกลับไม่ไม่ก็มันจะเป็นการ ลงกูมั่งกระตรงกระแต่งเปือนมั่งพอจำนานไปแล้วนะครับก็ บายนะครับอันนี้ก็จำนานกันแล้ว นะครับมาในเรื่องของพืชกระท่อมวันนี้ นะครับ ครับขอบคุณพี่น้องที่ติดตาม เฟซบุ๊ก ของลุงนันท์หรือว่าทางทอง YouTube นะครับ ไร่ลุงนันท์ สวนชมรมเกษตรแนวใหม่ครับขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ